นี่ก็เป็นเชือกกล้วยนะที่เราสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องซื้อนะครับเห็นไหมฮะ ใช้เสร็จแล้วก็ผุพังไปเองได้เลยนี่นะเชือกกล้วยที่ทำเสร็จแล้วก็มาดูวิธีการทำเชือกกล้วยแบบนี้กันเลยครับ นี่ต้นกล้วยที่เราจะเอาทำเชือกกล้วยนะคือเป็นต้นกล้วยที่โทรมแล้วนะอย่างนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดเราปล่อยไว้โทรมเนี่ยเราตัดเครือทิ้งแล้วเนี่ยมันก็จะเน่าตายเราก็จะเลือกต้นแบบนี้นะเอาเปลือกเข้ามาเนี่ยใช้ประโยชน์ในการทำเชือกกล้วยนะครับนี่ก็เป็นเปลือกกล้วยที่เลาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะก็ จะเอาแต่เปลือกนอกๆของกล้วยนะเพราะจะมีความเหนียวนะในการทำเชือกกล้วย เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการทำกันต่อเลยว่าเมื่อลอกเปลือกออกมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงต่อนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะตัดแต่งนะเห็นไหมตัดแต่งให้สวยงามก่อนจะตัดยาวตัดสั้นก็เอาตามใจที่เราต้องการเลยแต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเอาขนาดไหนก็ตัดยาวไว้ก่อนอันนี้ก็ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่ง เดี๋ยวมาสู่ขั้นตอนการผ่ากันก็ไม่ต้องใช้มีดคมก็ได้นะครับ
ตัดแต่งด้านนอกออกไป แต่งด้านนอกไป
อ๋อด้านนอก เนี่ยผ่าเอาด้านนอกออกก่อนนะครับ
ถ้าจะใช้ก็ได้อยู่นะ แล้วก็เริ่ม ไม่ต้องคิดมากนะ ก็คือเจาะเลย
เจาะเลยนะฮะ แบ่งเป็นเส้นๆแบ่งครึ่งเส้นๆแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนี่
แบ่งครึ่งง่ายๆครับ แบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ
แบบนี้เลยอ๋อ แบ่งครึ่งเป็นเส้นๆ นี่นะ
นี่นะครับ
นี่คือ ขนาดตามความต้องการนะความใหญ่แต่มาตรฐานเนี่ยนี่ก็ประมาณเกือบเซนนะครับ เกือบเซน
ครับ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็
ครับ
เอาไว้ตากแดด
ถ้าจะ ให้ละเอียดกว่านี้นะครับ ก็เลาะเอาไส้ตรงนี้ออกไปนะครับ
เอาไส้ อ๋อ
ไส้ตรงนี้ออกไปก็จะได้เหลือแต่ความเหนียว เปลือกนอกที่แท้จริง
สุก
ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือซอย
ซอย
อันนี้อาจจะเอาไปทำ
มัดขนม
เป็นงานละเอียดนิดนึง จะทำเป็นเส้น ละเอียด ทำข้าวต้มมัดก็ใช้เชือกแบบนี้ครับ จะสวยงาม
นี่ ใครอยากสร้างความแตกต่างของขนมก็เปลี่ยนจากเชือกฟางมาเป็นเชือกกล้วยได้ ครึ่งเซน
เวลาแห้งแล้วเขาจะมีความสวยงาม เอาไปมัดขนม
เรียบร้อยแล้วก็มาผึ่งแดดแบบนี้นะครับประมาณ16ชั่วโมงนะเอาให้แห้ง นี่นะครับ ง่ายๆตากไปเลย อันนี้นะก็เอามาตากไว้ก็แห้งแบบนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้แล้วนะครับ แต่แห้งๆแบบนี้เราเอามาใช้เลยไม่ได้นะครับ เราต้องการแช่น้ำก่อน หลังจากเราตากแห้งเรียบร้อยแล้วเราจะให้เนี่ยเรามาแช่น้ำก่อนให้เขานิ่มนะครับ นี่นะ ให้เขานิ่มแบบนี้ พอนิ่มเสร็จแล้วทีนี้เนี่ย เราก็ฉีกออกมาเลย นี่ เห็นไหม เราก็ได้แล้วเชือกกล้วยนะ สำหรับใครที่มีต้นกล้วยนะ แล้วก็ต้องการประหยัด ต้องการที่จะเอาต้นกล้วยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็ลองเอาวิธีการ นี้มาทำกันดูนะครับ